สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยน เรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยสุกนี้คือปูนที่ทำการบดละเอียดเผาละเอียดมาคลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห คลุกเคล้าด้วยกัน โดยมีน้ำมันตังอิ๋วเป็นตัวเชื่อม เราจะเห็นลักษณะเนื้อพระเป็นมันวาวนะครับ ถ้าเราดูซุ้มระฆังหรือหน้าพระหรือตัวองค์พระ จะเป็นลักษณะที่มันวาวแต่หนึกนุ่มแกร่งเหมือนหินอ่อนเลยนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะเป็นฟองเต้าหู้สีขาวๆที่พ่อใหญ่มหาชี้อยู่นี้นะครับ อันนี้ติดในเนื้อพระเลยนะครับ ผมเคยเอาแปรงถูก็ไม่ออกนะครับ อยากลองดูว่าที่เขาพูดว่าฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้เป็นยังไง เพื่อนๆก็คงพอจะทราบกันนะครับ ส่องจับพลิกดูหน้าหลัง ใจหนึ่งก็คิดว่าของเลียนแบบของเก๊หรือพระปลอม องค์นี้ผมใช้เวลาส่องเกือบเดือน จนมั่นใจว่าข้อมูลที่เราได้ศึกษาข้อมูลที่เรามี พระแบบนี้เป็นพระเนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับ จึงทำให้เกิดน้ำมันตังอิ้วได้คลุกเคล้ากับผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ซึมเกาะติดเนื้อด้านใน ผลักดันมวลอากาศขึ้นมาภายนอก พอมาเจอเนื้อผิวพระด้านนอกที่อ่อนนุ่มละเอียด แล้วก็เป็นตัวยึดเหนี่ยวไว้คือน้ำมันตังอิ้วจึงเกิดการแตกฟองขึ้นมาในรูอากาศเล็กๆตกผลึก จึงกลายเป็นปูนเปลือกหอย หรือบางครั้งเราก็จะเรียกว่าเม็ดพระธาตุ หรือบางครั้งเราก็จะเรียกว่าแคนไซต์หนักเข้าเห็นชัด หนาเต็มทั่วองค์พระ ครูบาอาจารย์ก็พากันเรียกว่าฟองเต้าหู้ เราก็เอาตามนั้นก่อนนะครับ แต่ลักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ ถ้าเป็นของเลียนแบบเราก็มองออกนะครับ ของเลียนแบบนี้เราเอาไม้สะกิดแช่น้ำหรือเราเอาไปถูกน้ำร้อน เนื้อก็จะหลุดยุ่ยออก แต่พระองค์นี้ติดในองค์พระเลยนะครับ จนผมได้เอาของแข็งนี่กระเทาะออกมาหนึ่งจุด เพื่อที่จะดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ ก็เลยทำให้รู้ว่าฟองเต้าหู้นี้เขาได้สึกกร่อนเกาะกิน เนื้อด้านในตรงที่เขาเกิดขึ้นมา แน่นเป็นรูพุนเล็กๆนะครับ นี้ผมใช้กล้องธรรมดาส่องนะครับ วิเคราะห์อยู่นานศึกษาหาข้อมูลจึงได้รู้ว่าพระองค์นี้ไม่น่าจะเป็นการเลียนแบบขึ้นมา เป็นพระจริง พระแท้ร้อยเจ็ดสิบปีอย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเห็นเคล้าคลางแห่งความสงสัยอยู่บ้าง อย่างปลายเท้านะครับ ปลายเท้ายาวเกินนะครับ ยาวเกินจดเข่าเลยนะครับ แต่ลักษณะเนื้อเข่าก็มีเนื้อสลบลงไปหาพื้นผิวพระนะครับ แล้วอีกอย่างที่สังเกตบางท่านก็เรียกว่าเส้นวาสนา เส้นขอบกระจก เส้นบังคับพิมพ์ ก็แล้วแต่เราจะเรียกนะครับนี่ ปกติก็จะลงตรงกลาง ซอกแขน ข้อแขน กึ่งแขนพอดีนะครับ แต่ลักษณะองค์นี้ได้เลยมานิดหนึ่งนะครับนี่ได้เลยลงมานิดหนึ่งนะครับ ตรงเข่าโดยประมาณนะครับ ลักษณะเหล่านี้เกิดขึ้นได้ ใน บล็อกพิมพ์เกิดขึ้นได้ในการกดพิมพ์นะครับ อันนี้ก็ข้ามข้อมูลนี้ไปนะครับ แต่เนื้อหาสาระเราต้องมาดูมวลสารเป็นสำคัญนะครับมวลสาร ประกอบไปด้วยปูนเปลือกหอยผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเห ดินโป่งเหลืองดินเจ็ดธาตุดินเจ็ดสะดินเจ็ดน้ำดินหลักเมือง หรือว่าจะเป็นว่านร้อยแปด ผงพุทธคุณต่างๆเราก็ คอยจับคอยดูคอยส่องคอยศึกษาแต่ละประเด็นไปนะครับ แต่องค์นี้ทรงพิมพ์ ได้นะครับแล้วก็มาดูเส้นบังคับพิมพ์เขาก็ ไม่ชัดมากหรือไม่เลือนลางจนน่าสงสัย ทุกอย่างลงตัวทุกอย่างพอดีนะครับ ดูซุ้ม ซุ้มระฆังนี้โย พองาม ด้านในม้วนหด เข้าไปหาซุ้มระฆัง ดูพองามนะครับ แล้วก็จะมีฟองเต้าหู้ขึ้นเกาะติดแกร่งแข็ง ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้คือผมได้เอาของแข็ง ได้สกัดเม็ด คราบฟองเต้าหู้มาพิสูจน์แล้วนะครับผ่านนะครับองค์นี้ คือถ้าเป็นคราบติดพระสมเด็จครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าแปรงนะครับ เอาแปรงลวดแปรงเหล็กมา มา ถูมา ขุดมาคูดออก เขาก็ไม่ออกเขาก็ไม่หลุดนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับว่า ถ้าเขาเกิดจากเนื้อใน ดังที่ผมได้บอกมาเมื่อกี้นี่เขาจะเกาะติดกันแน่น แต่ถ้าหากว่าเป็นของปลอมของเลียนแบบของเก๊นี่เขาแค่มาอบมาทอดมาแช่มาหมกมาตาก หลุดครับเจอน้ำร้อนเจอน้ำอุ่น เจอน้ำส้มสายชูเข้าไปนี่หลุดนะครับ หรือครูบาอาจารย์บางท่านบอกเอาไปแช่ไฮเตอร์เลยนะครับเพื่อนๆมีนะครับ ผมก็ยัง แปลกใจว่าครูบาอาจารย์บางท่านท่านกล้าลองนะครับที่ได้พูดคุย ท่านเอาพระของท่านเนี่ย ไปแช่น้ำไฮเตอร์ขัดถูออกให้เห็นเนื้อในเลยนะครับ แต่แต่ท่านก็กล้าเสี่ยงนะครับ ก็ปรากฏว่าจริงนะครับเจอจริงเป็นพระเป็นพระเนื้อ เนื้อกล้วย นะครับเนื้อกล้วยหอมเนื้อกล้วยป่านะครับ เนื้อกระแจจารย์ท่านก็เจอนะครับเคยคุยกับครูบาอาจารย์บางท่านนะครับ ขนาดนั้นเลยนะครับ การพิสูจน์เราถ้าเราสายกลุ่มอนุรักษ์เรา เราก็จะพิสูจน์ให้ให้รู้เพราะถ้าเรารู้ องค์นั้นก็เป็นองค์ครูของเรานะครับ อย่างองค์นี้นะครับนี่ผมผมได้กระเทาะเอา คราบฟองเต้าหู้ตรงเนี้ยสองสองก้อนเลยนะครับไปดู แกร่งเลยนะครับแข็งเลยนะครับเกิดจากโมเลกุลด้านในที่ดันกันผุดกันขึ้นมาทำปฏิกิริยาทางเคมีของเนื้อพระนะครับ ไม่มีการหมกไม่มีการ เอาไปแช่เอาไปติด ถ้าอย่างนั้น เจอน้ำส้มสายชูเจอน้ำร้อนเจอน้ำอุ่นก็หลุดครับแบบนั้น ทีนี้เรามาดู ขาตรงนี้ก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับเนี่ยแต่ พิมพ์ใหญ่ชายจีวรนี้ก็ เลือนลางนะครับ แต่ดูเป็นศิลปะงดงามตามแบบฉบับของ พิมพ์ใหญ่นะครับ ดูด้านในนะครับนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับซอกแขน ก็มีคราบ มีคราบฟองเต้าหู้ผุดขึ้นนะครับนี่ แล้วก็ฐานนะครับนี่ ฐาน แต่ละชั้นนี้ก็มีการยุบแยกแตกส่องเนื้อใน แกร่งมันวาวนะครับเนื้อเนื้อปูนเปลือกหอยสุกเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นเปลือกหอยมุกนะครับเพื่อนๆ เป็นเป็นหอยมุก ยิ่งจะสวยนะครับ ยิ่งสวย เพราะว่า ปูนเปลือกหอยมุกเนี่ย โดยเนื้อแท้หอยมุกเขาจะมีสีนวลฉ่ำอยู่แล้ว เมื่อบดละเอียด เจอ มวลสารที่ผสมเข้าไปเจอน้ำมันตังเอี้ยวเข้าไปก็จะผ่องเลยนะครับ อันนี้สวยงามนะครับชัดเจน แล้วก็มาดู ฐานสิงห์ฐานสิงห์นี้ ตกเป็นท้องช้างเลยนะครับ คม เหมือนคมฝานนะครับนี่ เนื้อด้านล่างนี้ก็ลดลั่นกันลงมานะครับ ดูสวยงาม ฐานหมอนรองสิงห์นี้ก็ มนคมชัดนะครับมนคมชัด เป็น เอกลักษณ์ ความงามของสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ นะครับ แล้วก็จะเห็นคราบดำๆ คราบดำๆนี้เกิดจาก คราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับ ดูเหมือนเป็นสีช็อกโกแลตเลยนะครับนี่ คราบน้ำมันตังอิ๋วที่เขายังไม่ก่อตัวเป็นเป็น เป็นฟองเต้าหู้แต่เขาเพิ่งซึม ดันสาร ด้านในออกมาด้านนอก มาเจอมวลอากาศเย็นร้อน ฉับพลัน เขาก็เกาะกิดตินเนื้อของเนื้อพระนะครับ เราก็จะพูดว่าเป็นลักษณะเนื้อเน่าก็มีสนิมน้ำสนิมเหล็กก็มีนะครับ แต่ดูสวยนะครับนี่เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ ฟองเต้าหู้นี้ไม่ไม่เกลอะ เต็มองค์ทั่วพระนะครับ ดูเกิดเป็นหย่อมๆนะครับดูลักษณะเป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะเกศเขาก็เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ พาดผ่านซุ้มระฆังไป พริ้วสวยหน้าก็เป็นลักษณะ ข้าวหลามตัดวงรีเลยนะครับหน้า ทีนี้เรามาดู ด้านหลังกันนะครับด้านหลังนี้หลายท่านก็จะบอกว่าเป็นตัว เป็นตัวตัดสินว่าเราจะซื้อหาพระเช่าพระสะสมพระ ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ พ่อใหญ่มหาเองก็จะดูด้านหลัง ด้านหลังนี่จะเป็นตัวบอก เป็นตัวชี้เป็นตัวตัดสินได้ เพื่อนๆดูด้านหลังองค์นี้นะครับ มันวาวหนึกนุ่มแกร่งนะครับ มีรอยปูไตเป็นธรรมชาติ รอยปูไตขึ้น ไม่หนามากไม่ใหญ่มาก เรือนราง พองาม แล้วก็จะมีคราบฟองเต้าหู้ผุดขึ้น ในหลุม รอยพุนนะครับ ดูองค์นี้ เราก็จะเห็นคราบ น้ำมันตังอิ้ว เกิดขึ้นเป็นหย่อมๆเนื้อพระนะครับ จะมีหลากหลายสีนะครับเพื่อนๆ เนื้อพระองค์เดียวเนี่ยเขาจะไม่เป็นสีสีเดียวกัน เขาจะหลากสีเพราะเป็นการเกิดขึ้นธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ ดูลักษณะขอบข้างก็ไม่เหลี่ยมจัด มนทื่อบ้างเหลี่ยมบ้างนะครับ บางขอบก็มนบางขอบก็เหลี่ยม นะครับแล้วก็จะมีรูพุน รอยหนอนด้นเล็กบ้างใหญ่บ้างเกิดขึ้นนะครับนี่ อย่างองค์นี้เพื่อนๆเห็นนะครับนี่ดูความงามของเขา เป็นคราบน้ำตาลไหม้เกิดขึ้นเลยนะครับนี่ มองแล้วมันวาวนะครับ หนึกนุ่มแกร่ง ตรงนี้ก็เป็นรอยหนอนด้นนะครับ เมื่อเราดูด้านหลังแล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้เป็นตัวตัดสินเลยนะครับนี่ ที่เราเห็นนี่คราบฟองเต้าหู้นะครับ คราบฟองเต้าหู้นี้ผุดขึ้นตามร่องหลุมเทพนะครับ เป็นลักษณะขอบสำเร็จ แกะออกจากบล็อกพิมพ์ก็วางเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ อย่างนี้เลียนแบบไม่ได้นะครับนี่เราก็จะเห็นก้อนผงพุทธคุณ เป็นก้อนเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ดูคราบฟองเต้าหู้นะครับ ผุดขึ้นตามร่องหลุมเทพ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ทุกส่วนทุกมุมเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ เพื่อนๆดูด้านหน้านะครับนี่มันวาว เนื้อปูน เปลือกหอยสุก เพื่อนๆดูแล้วชมแล้วถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ